สวัสดีครับ อ่า พี่โอมครับ วันนี้พี่โอมจะมา อธิบายหรือสอนเกมครับ วิธีเล่นเกม Ticket to Ride ครับ เวอร์ชันนิวยอร์กครับ เป็นเกมกล่องน่ารักน่ารักเนาะนะครับ ตัวนี้เล่นได้ สองถึงสี่ คนครับ เล่นได้ตั้งแต่อายุ แปด ปีขึ้นไป ใช้เวลาประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีก็จบเกมแล้วนะครับ อ่ะ จุดแตกต่างระหว่าง Ticket to Ride New York กับ Ticket to Ride ปกติ ก่อนหรือกันนะครับ ทุกคนที่เคยเล่น Ticket to Ride ปกติจะ รู้จัก โซนอเมริกาเนาะแต่พอนิวยอร์กเขาจะโฟกัสเป็นเป็นโซนในนิวยอร์กหรือกันใน เกาะแมนฮัตตันใช่ไหม ใช่ไหมเขาเรียกเกาะแมนฮัตตันปะ นะครับ ในในในเกาะนิวยอร์กอะในในเมืองนิวยอร์กอะมันจะมีโซนต่างๆนะครับมีบรูคลินนะฮะมีวอลสตรีทนะครับมีไชน่าทาวน์นะครับมี Lower East Side นะครับ มี Greenwich Village นะครับมีอะไรนะ มี ประภาคารแถวไอเนี่ยอะไรวะ เทพีเสรีภาพเออ โอเค
เทพีสันติภาพหรือเปล่า
United Nation ครับจะอยู่โซนนี้นี่อ่ะผมโชว์บอร์ดก่อนบอร์ดมาแบบน่ารักมุ้งมิ้งนะฮะ นะครับเป็นบอร์ดในเกาะนิวยอร์กนะครับผู้รู้คือพี่ยีนนะฮะพี่ยีนไปอยู่นิวยอร์กมาประมาณสามปี นะครับ นินทาเมียเออไม่ใช่นะครับ แล้วก็ Lincoln Center ครับเดี๋ยวให้ผู้รู้สัมภาษณ์ผู้รู้หน่อยดีกว่า นะฮะ พี่พี่ยินผู้กว้างขวางในนิวยอร์กครับพอแนะนำได้ไหมฮะ ไม่ตอบผมด้วยอ่ะจุดเด่นของอันนี้ครับแทนที่เราจะต่อรถไฟเหมือนเดิมนะเราจะมาต่อเป็นรถแท็กซี่แทนนะครับอ่าตัว component นะครับทำสีออกมาได้แบบ ชอบมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นสีมิ้นท์นะฮะหรือสีม่วงที่เกิดขึ้นแล้วก็สีเหลืองนะครับอ่านะครับ เอ่อนี่ครับอ่าเดี๋ยวผมให้ดูก่อนใครที่ได้ไปนิวยอร์กจะคุ้นเคยกับแท็กซี่นิวยอร์กเป็นอย่างดีฮะแท็กซี่สีเหลืองอ่า นะครับ คราวนี้ฮะ ตัว mechanic โดยรวมเกมเหมือนเดิมไหมเหมือนเดิมแต่เขาปรับให้ใช้ระยะเวลาสั้นลงครับจากปกติที่เล่นประมาณสามสิบนาทีป่ะพี่ท็อปจนถึงชั่วโมงครึ่งนะนึกชั่วโมงถึงชั่วโมงครึ่งเหลือเพียงแค่
อ่าใช่ใช่
สิบถึงสิบห้า นาทีเท่านั้นเองนะครับเหมาะมากๆเวลาแบบ เป็นกิจกรรมยามว่างพกพาไปแคมป์หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับพี่อมก็จะแนะนำตัวนิวยอร์กเนี่ยแหละนะครับหรือไซส์ประมาณเนี้ย นะครับ คราวนี้มีอะไรที่แตกต่างอีกครับ ตอนเริ่มต้นเกมครับ ปกติเมื่อก่อนเราจะได้สี่ใบเนาะตัวการ์ดรถไฟนะฮะ เราจะได้สี่ใบ เราจะได้การ์ดรถแท็กซี่เพียงแค่สองใบนะฮะ ตอนเริ่มต้นเกมเท่านั้นนะครับ แล้วก็ตัวการ์ดที่ ใช้เล่นนะฮะ ตัวการ์ดภารกิจนะครับ หรือตัวการ์ด ticket นะฮะ จะเหลืออยู่เพียงแค่สองใบเท่านั้นนะครับ จากปกติตอนเราเล่นเวอร์ชันกล่องใหญ่เนี่ยจะได้สามใบนะ รอบนี้จะเปิดแค่สอง เลือกเก็บหนึ่งใบเป็นอย่างน้อยนะฮะ หรือเลือกเก็บไว้ทั้งสองใบก็ได้นะครับ ที่เพิ่มเติมเข้ามาครับ เนื่องจากกฎกติกาครับ ง่ายลงฮะ เขาก็เลยมีตัวนับคะแนนมาให้ด้วยนะฮะ เราจะไม่มีสังเกตดูตัวบอร์ดจะไม่มีตัว marker นับ เนาะไม่มีตัวเขาเรียกว่าอะไรนะ scoring
อ่า
อ่านะครับ แต่เราจะมีตัวกระดาษที่เอาไว้จดแต้มให้นะฮะ นอกจากนั้นไม่พอครับ เรายังจะมี ตัวอะไรนะ ตัวบอร์ดที่เล็กลงถูกไหมครับ อ่ะคราวนี้ครับ หลายๆ คนอยากจะรู้วิธีเล่นแล้วฮะว่าจะแตกต่างหรือเหมือนกับเวอร์ชันปกติยังไงครับ คำตอบคือแทบไม่แตกต่างเลยครับ ตัวบอร์ดที่มีเพิ่มเติมเข้ามานอกเหนือจากเวอร์ชันปกติคือ ทันทีที่คุณไปจอยกับตัว
จุดท่องเที่ยว
จุดท่องเที่ยวต่างๆครับ ที่เป็นจุดท่องเที่ยวพิเศษ คุณจะได้ point bonus เพิ่มอีกหนึ่งแต้มนะฮะ นะครับ point bonus แล้วก็วิธีนับแต้มเดี๋ยวพี่อมจะอธิบายในคลิปนี้แหละว่า เอ้ย อันเนี้ยใช้ทำอะไรนะครับ อ่ะ มาหลักการเล่นครับ เหมือนเดิมครับ เลือกทำสาม action จาก เอ่อ เลือกทำหนึ่ง action จากสาม action นะครับ action ที่หนึ่งครับ เลือกหยิบการ์ดครับ อ่า วิธีหยิบการ์ดครับ แยกย่อยออกเป็นสองกรณีเหมือนเดิมครับ ถ้าเป็นการ์ดสีรุ้งหยิบได้หนึ่งใบ ถ้าเป็นการ์ดรถแท็กซี่ปกติ หยิบได้สองใบ นะครับ ไม่ว่าจะหยิบจากบนกองหรือหยิบจาก การ์ดที่เปิดอยู่นะครับ ถ้า เป็นการ์ดสีรุ้งที่คว่ำอยู่อันนี้ ถือว่าเราเป็นดวงเราดวงดีนะ โอเคเนาะ
จะอ่าเพิ่มเติมการ์ดอื่นๆอ่ะเป็นขนส่งปกติแต่ถ้าสีรุ้งจะเป็นแท็กซี่
อ่า อ่า ใช่ อ่า เดี๋ยวให้ดูนะครับ การ์ดอันเนี้ยจุดเด่นของเขาคือนิวยอร์กมันดังเรื่องรถแท็กซี่สีเหลืองอะ่ะ เขาก็จะเอาธีมหรือกิมมิคของรถแท็กซี่มา ที่เหลือจะเป็นรถ แวนรถบรรทุกรถตู้นะครับ มันจะมีรถ เอ่อรถเมล์ที่ชื่อเกฮาวป่ะ รถเมล์ที่แบบข้ามเมืองอะไรเงี้ยถ้าพี่อมจะไม่ผิดนะครับ แล้วก็ เอ่อ Longest Road ยังมีอยู่ไหมครับพี่เหมือนจะไม่มีแล้วนะครับ ตัวนี้จะไม่มี Longest แล้วนะฮะ ไม่มีการ์ดโบนัสอะไรแล้ว จะมีตัว Point Bonus มาที่ ที่ตัวบอร์ดแทนนะครับ
เรียกว่าแข่งสกอร์เพียว
อ่ะ action ที่หนึ่งครับ เลือกหยิบการ์ดบอกไปแล้วหยิบได้สองอย่างก็คือหยิบการ์ดจากที่เปิดอยู่นะครับสองใบ ถ้าเป็นสีรุ้งเปิดอยู่หยิบได้ใบเดียว หรือสุ่มหยิบจากกองการ์ดสองใบนะครับ Step ที่สองครับคือการจั่วการ์ดภารกิจเพิ่มเติมครับ น้องแต่ต้องจั่วทั้งหมดสองใบเลือกเก็บอย่างน้อยหนึ่งใบนะครับ step ที่สามครับคือเราสามารถเลือกที่จะเมื่อเราสะสมครบเส้นทางแล้วเราสามารถวางรถหรือวางเส้นทางของเราได้นะครับวิธีวางมีเงื่อนไขดังนี้ครับเดี๋ยวให้พี่ท็อปซูมมาใกล้ๆหน่อยนะฮะ อ่านะครับถ้าตรงนี้เป็นสีไหนเราต้องเก็บการ์ดตามจำนวนนั้นครับอย่างเช่นจากบรุกลินครับไปวอลสตรีทครับมันมีสองสายนะครับเราสามารถเลือกเก็บการ์ดสีน้ำเงินสามใบหรือสีดำสามใบก็ได้ครับเมื่อเก็บครบให้เราวางรถครับใช้ action วางรถนะครับโดยการที่ทิ้งการ์ดที่เก็บสะสมมาแล้วเอารถของสีของเราครับมาวางแบบนี้ครับ อ่า โอเคไหม นะครับ อันนี้คือ action วางรถนะครับ คราวนี้สมมติภารกิจพี่โอมอยู่ที่ไหนครับอยู่ที่ มิด ทาวเวสครับกับเซ็นทรัลพาร์คครับอยู่ช่วงบนครับมิดทาวเวสอยู่ตรงนี้ถึงตรงนี้อ่าพี่โอมอยากจะทำภารกิจนี้ให้ได้ให้ได้การ์ดแต้มตรงนี้เนาะนะครับ เราก็จะต้องเก็บการ์ดสีแดงให้ได้ครบสองอันถ้าพี่โอมเก็บได้ครบสองอันพี่โอมก็จะเชื่อมถึงกัน คราวนี้ น้องๆหลายคนอาจจะถามว่าพี่คะหรือพี่ครับ แล้วถ้าผมเดินทางไกลล่ะครับมันจะมีอย่างนี้ Wall Street เนาะจากตรงนี้นะครับมาที่อะไรนะ เชลซีครับอ่า Wall Street เชลซี Wall Street ครับ อยู่นี่เชลซีอยู่นี่น้องจะต้องวางแผนในหัวครับว่าเราจะเดินทางจากตรงนี้มาถึงตรงนี้ได้ไงนะครับทางที่ใกล้ที่สุดของเราคืออะไรก็คืออันนี้แล้วมาอันนี้เนาะนะครับน้องอาจจะบอกว่า ผมขอเก็บ การ์ดสีชมพูสี่ใบแล้วผมก็วางเลยฮะ แบบนี้ครับ อ่าคำถามน้องอาจจะเกิดคำถามว่าแล้วสีเทาล่ะครับพี่ มันใช้ทำอะไรสีเทาไม่ใช่ใช้การ์ดสีเทาหรือสีดำนะครับ สีเทามันบอกว่าเราใช้การ์ดอะไรก็ได้ครับที่เป็นสีเดียวกัน นะครับอย่างบล็อกอย่างเงี้ยมันมีสองบล็อกก็ใช้สองใบนะครับถ้ามันมีสามบล็อกก็ใช้สามใบโอเคป่ะ เออนะใช้สีอะไรก็ได้นะย้ำอีกครั้งหนึ่งใช้สีอะไรก็ได้เหมือนกัน นะครับคราวนี้ ถ้าวางอันนี้เชื่อมได้และวางอันนี้ได้ มันจะทำมันจะหมายความว่า เราเดินทางจากตรงนี้มาตรงนี้นะครับได้สำเร็จไม่จำเป็นจะต้องอย่างนี้วิธีเดียวนะน้องอาจจะวางอย่างนี้ก็ได้ เพราะว่าเพื่อนอะคลองคลองเส้นนี้ไปแล้ว นะครับ น้องน้องเดินทางยังไงก็ได้ให้มันมันเป็นเส้นต่อเนื่องกันอะนะครับ อ่า
เหมือนชีวิตจริงเหมือนเจอรถติด
เอออาจจะต้องวิ่งอ้อมนิดนึงนะครับ เนาะ บางครั้งเฮ้ยเพื่อนวางไปแล้วหนูวางทับเพื่อนไม่ได้นะครับ คือถ้าเพื่อนวางเส้นนี้ไปแล้วเราจะวางทับอย่างเงี้ยไม่ได้นะ โอเคปะ อย่างนี้ทำไม่ได้นะครับเราก็ต้องหาเส้นทางอื่นไปแต่ถ้ามันมีสองเส้นอ่าเพื่อนเอาสีเขียวไปเราเอาสีแดงอย่างเงี้ยทำได้ครับ โอเคป่ะ อ่ะคราวนี้เรามาคำนวณแต้มกันว่าถ้าเป็นกรณีนี้ครับ เขาจะคำนวณแต้มยังไงครับอันดับแรกครับเขาจะมีแต้ม จำนวนรถยนต์ก่อนอ่าอย่างเช่นตรงนี้ฮะอ่าพี่ท็อปมาซูมที่บอร์ดอีกนิดนึงครับ ครับที่บอร์ดเขาจะบอกว่าถ้าเราวางรถต่อเนื่องกันหนึ่งคันนะฮะ ในกรณีที่แบบวางเงี้ย นะจากนี่มานี่ใช้หนึ่งคันเนี่ย นะครับเราจะได้เพียงแค่หนึ่งแต้มถ้าสองคันแบบนี้หนึ่ง สองอย่างนี้เราจะได้สองแต้มถ้าสามคันล่ะเราจะได้สี่แต้มนะครับและถ้าสี่คันเราจะได้เจ็ดแต้ม นะครับ เราก็มาบวกเลยครับอันนี้นับหนึ่ง นะครับอันนี้สอง สาม สี่ ห้า หกแล้วเพิ่มโบนัสเป็นเจ็ดครับก็คือตัวนี้นะครับเพราะสามคันเท่ากับน้องคนนี้ได้เจ็ดแต้มนะครับ อ่ะคราวนี้มันจะมีแต้มอะไรอีกแต้มภารกิจสมมติทำภารกิจสำเร็จสองใบฮะ ก็จะเจ็ดบวกสามเป็นสิบบวกหกเป็นสิบหกครับ แล้วก็ น้องเขาจะมีแต้มโบนัสไหมแต้มโบนัสให้ดูอย่างนี้ครับ ให้ดูว่าเส้นทางของรถเราอะครับ เชื่อมกับเมืองที่มีโบนัสกี่เมืองเวลานับนับครั้งเดียวนะครับไม่นับซ้ำอาทิเช่น สมมุติพี่มีเชื่อมเมืองนี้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 นะครับพี่อมนี่ก็จะได้แต้มโบนัสหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ ไม่มีแบบหนึ่ง สอง สามอย่างนี้เพราะว่าอันนี้หนึ่งเส้นอันนี้หนึ่งเส้นไม่ใช่นะครับเขาดูแค่ว่าจากไหนไปถึงไหนเท่านั้นเองนะครับไม่มีนับซ้ำเนาะ นะครับ อ่ะนะครับหลังจากนั้นเราก็จะมารวมคะแนนกันว่าใครได้แต้มเท่าไหร่เนาะเกมนี้เล่นไม่ยากเดี๋ยวมาดูพวกพี่เล่นกันว่าเล่นกันแล้วใช้เวลานานมากน้อยแค่ไหนครับ
อ่าโอเคครับ สวัสดีครับ ก็เมื่อกี้พี่โอมสอนเล่นไปแล้ว วันนี้เดี๋ยวพี่ท็อปจะกับพี่นัทจะมาเล่นโชว์ให้ดูครับว่า ตัว Ticket to Ride New York เนี่ยมันเล่นยังไงกันบ้าง อ่าก่อนอื่นเลยครับ วิธี set up เกมก่อนเลยนะ
ครับ
วิธี set up คือเราจะต้องเตรียมตัวกระดาษตัวนี้มาด้วย อ่า ถ้ามันมีของคนที่ใช้แล้วให้เปิดไปหน้าถัดไป หรือจะฉีกออกไปเลยก็ได้
ในกรณีก็ฉีกออก
อ่า ครับผมดินสอ ไม่รู้เขามีมาให้หรือเปล่านะ
เอาไปทำอะไรครับ
อ่าเอาไว้จดสกอร์ครับเวลาเราจดสกอร์ หรือจดคะแนนในเกมนี้ครับเราจะจดผ่านตัวกระดาษทั้งหมดเลยอ่า
อืมแล้ว
งั้นอ่า
จดเนี่ยต้องจดทีเดียวจดตอนจบเกมเลยหรือเปล่าครับ
จดทีเดียวตอนจบเกมเลยครับอ่า อ่ะ ทีนี้เรามาเลือกสีกันก่อนว่าเราจะเล่นสีไหนกันบ้างอ่ะพี่นัทอยากเล่นสีไหนครับ
ผมชอบสีเขียวครับจาก
อ่า
สีมรกต
โอเคได้พี่ท็อปเล่นสีขาวแล้วกันโอเค
อ่าสองอ่าไม่ใช้เก็บครับ
สองคน ครับผมอ่ะ ทีนี้ครับเราก็จะมาแจกการ์ดรถไฟกันคนละสองใบ
อืม แจกเลย
แจกเลยครับคนละสองใบหลังจากนั้นเขาให้เปิดครับห้าใบ อ่า อ่าซึ่งในระหว่างที่เปิดเนี่ยครับถ้าสมมติว่าเราเปิด การ์ดตัวการ์ดที่เป็นการ์ดเดินทางตัวพวกนี้ครับเป็นยานพาหนะเดินทางถ้าสมมุติเราเปิดมาแล้วเจอการ์ดแท็กซี่ที่เป็นสีรุ้งอะครับสามใบหรือสามใบขึ้นไป เรียกว่าสามใบก็เขาจะให้โละตรงนี้ทิ้งแล้วก็เปิดใหม่
ฮะ
อ่าถ้าเปิดเจอสามใบแท็กซี่สามใบเมื่อไหร่ปุ๊บโละทิ้งเลยทันที
พูดง่ายๆว่าถ้าเกิดเปิดเจอการ์ดสายรุ้ง
ใช่
สามใบครบโละทิ้งเลย
โละทิ้งเลยครับผม อ่าต่อมาครับหลังจากเราแจกตัวนี้เสร็จแล้วเปิดอันนี้เสร็จแล้วเราจะมาแจก เดินทางกันอ่าเป้าหมายกันว่า จุดหมายของเราเนี่ยเราต้องการจะไปที่ไหนบ้างอ่า
เหมือนกับว่าอัน ตัวเนี้ยมันเหมือนกับว่าเราเป็นคนท่องเที่ยวในนิวยอร์กเนาะ
ถูกต้องครับอ่ะเราก็ แจกสองใบ วิธีการเลือกคือเราเลือกเก็บไว้หนึ่งใบหรือเลือกทั้งสองใบเลยก็ได้ อ่าการ์ดตัวนี้เขาเรียกว่า destination ticket ก็คือเหมือนเป็น อ่าเป็นจุดหมายปลายทางของเราว่าเราต้องการจะไปที่ไหน
ครับ
ถ้าเราทำสำเร็จเราจะได้แต้มตามที่อยู่บนการ์ดตามที่พี่โอมบอกไว้ก่อนหน้านี้แต่ถ้าเกิดว่าเราทำไม่สำเร็จเนี่ยมันจะเป็นคะแนนลบนะครับ อ่าต้องระวังดีๆ
อืม
นะครับอ่ะ เริ่มกันเลยดีกว่าอ่า อ่าเดี๋ยวเราให้พี่นัทเลือกก่อนว่าพี่นัทจะไปที่ไหนบ้าง จะไปที่ไหนหรือไม่ไปที่ไหนดี
ผม ผมเก็บไว้ทั้งสองใบเลยครับ
เก็บไว้ทั้งสองใบเลยโอ้สุดยอดจริงๆของพี่ท็อปพี่ท็อปบอกว่าเก็บสองใบเหมือนกันครับ
แล้ว
อ่า
อืม
พี่ท็อปเก็บไว้ทั้งสองใบเหมือนกันจากนั้นอ่ะวิธีการเล่น
อ่ะ ขอขอขอทวนว่าเราจบเกมยังไงก่อน
อ่าเราจบเกมยังไงเราจะจบเกมก็ต่อเมื่อตัวรถแท็กซี่ของเราเนี่ยครับเหลือมีผู้เล่นคนใดคนหนึ่งเหลือสองอันหรือน้อยกว่า จะถือว่ารอบนั้นอ่ะเป็นรอบสุดท้ายในการเล่นละ
อืม
แล้วก็มาดูกันว่า พอหลังจะจบพอหลังจากเราเล่นรอบสุดท้ายแล้วมาดูกันใครคะแนนเยอะสุดเป็นผู้ชนะไป
ครับ
ครับผมอ่ะ
มา
เรามาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่า
อ่าเพราะ
ขอทวนอีกทีว่า action ที่ได้ทำทำอะไรได้บ้างอย่างแรกจั่วการ์ดรถจั่วการ์ดอ่า พาหนะเดินทาง ก็คือจั่วสองใบตรงกลางสองใบเลยก็ได้หรืออย่างละหนึ่งใบก็ได้หรือข้างบนสองใบก็ได้
อ่าถ้าเป็นการ
แต่ถ้าเกิดว่าใบแรกที่จั่วเป็นสีรุ้ง
ครับ
จะหยิบได้แค่ใบเดียวเท่านั้น
แล้วถ้าสมมติผมจั่วอันนี้ใบหนึ่งวันนี้ตรงนี้ใส่ลุงเหรอครับ
อ่าตรงนี้ใส่รุ้งไม่ได้ครับอ่าถ้าหยิบจากกองกลางเมื่อไหร่ต้องถ้าจะหยิบสายรุ้งต้องหยิบเป็นใบแรกเสมอ
โอเคครับ
อ่าสอง วางรถไฟอ้าวไม่ใช่รถไฟสิวางยานพาหนะ ถ้าสมมุติว่าเราเก็บครบเมื่อไหร่เราสามารถเคลมได้ทันทีเราสามารถวางได้ทันทีครับสามครับจั่วการ์ดเป้าหมายปลายทางต่อไปก็ได้ อ่าว่าเราจะเลือกทำอะไรแล้วแต่ อ่าอ่ะมาเราพี่นัทเป็นมือใหม่เดี๋ยวเราให้พี่นัทเริ่มก่อนละกันอ่าพี่นัททำอะไรดีครับ
อ่าณจุดจุดนี้
อ่า
พี่นัทอยากพี่นัทอยากเที่ยวไวๆครับพี่นัทเอาเป็นรถรถรางแล้วกันรถรางสีดำสองอันนะครับจั่วจากตรงนี้
อ่า
อ่าสองอัน
โอเคอ่ะเวลาจั่วจริงๆแล้วอ่ะคือหยิบสีดำไปหนึ่งใบให้เปิดใหม่ทันที
ครับ
ครับผมอ่า อ่ะของพี่ท็อปนะพี่ท็อปหยิบสีส้มหนึ่งใบครับ
ครับ
เปิดใหม่ทันที แล้วพี่ท็อปบอกว่าเอ้ยตรงเนี้ยพี่ท็อปไม่อยากได้แล้วอ่ะ
ครับ
พี่ท็อปทำไงดีพี่ท็อป จั่วละกัน
อ๋อ
อ่าอย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน
โอเคครับ อ่าต่อมาตาผมนะ
ครับผม
เราก็จะผัดกันเล่นอย่างนี้ไปเรื่อยๆโอเค
อ่ะ ใช่
เสียใจเลยครับ
โอเค พี่ท็อปบอกว่าขอจั่วก่อนหนึ่งใบ
ครับ
อ่าแล้วพี่ท็อปหยิบหนึ่งใบ เนี่ยถ้าสมมติว่าจังหวะที่จั่วเมื่อกี้เราได้แบบนี้ อ่าถือว่าโชคดี
ครับ
ถือว่าเราโชคดีครับผม
ผมจั่วอีกสักผมจั่วสองใบเลยแล้วกัน
อ่าโอเค อ่ะพี่ท็อปบอกว่าไม่จั่วแล้วพี่ท็อปขอเคลมเส้นทางเลย
ได้ครับ
พี่ท็อปทิ้งสีส้มสองใบครับ
อ่าสร้างทางครับ
อ่า สร้างทางตรงนี้ มันมันมัน
อ
อ่า
ื ม
พี่ท็อปสร้างทางจาก Greenwich Village ไปโซโห
โซโห
อ่าใบที่ใช้ไปแล้วครับจะถูกทิ้งลงกล่องอะจะถูกทิ้ง ไปตรงนี้แล้วกัน
จะถูกทิ้ง ลงกล่องทิ้ง
อ่าลงกล่องทิ้ง
อ่าต่อมาตามพี่นัทเนาะ
ครับผม
ไหนท่องเที่ยวบ้างท่องเที่ยวบ้าง
อ่าไปไหนดีครับ
อ่า ผมเป็นนี่เลย นี่นี่สีฟ้ากับสีลุ้งครับสีฟ้าสีลุ้ง
สีฟ้าสีรุ้งโอ้โหสุดยอด
นี่ครับผมจากไชน่าทาวน์ครับนั่งรถอยากนั่งรถ
อ่า
แล้วก็ไปตรงนี้ครับกินวิชอยากไปเที่ยวที่เดียวพี่ท็อปบ้างครับ
กินวิชโอเค ได้ครับได้ อ่า ตาพี่ท็อปใช่ไหม
ใช่ครับ
เฮ้ยโอ้โหพี่ท็อปจั่วหนึ่งใบก่อนครับโอ้โห
ครับ
lucky อีกแล้ว
สุดยอดไปเลย
พี่ท็อปจั่วอีกหนึ่งใบ
โอเคครับ
โอ้โห lucky เบิ้ล
อ่างั้นผมท่องเที่ยวต่อนะครับพี่ท็อป
อ่า
อ่าผมท่องเที่ยวผมทิ้งสองดำครับพี่ท็อป
อ่า โอเคครับ โอเค อ่า อย่างนี้พี่นัทก็จะเคลมเส้นทางตรงนี้ได้ อ่า แต่มันมีกรณีที่เราจะมีเป็นเส้นทางคู่เห็นใช่ไหมครับ ถ้าสมมุติว่าเราเล่นกันสองคนเนี่ย มันสามารถเคลมได้แค่เส้นเดียวเท่านั้นนะ ย้ำ อย่างเนี้ย อย่างเงี้ยพี่นัทเคลมไปแล้ว พี่ท็อปก็จะไม่สามารถเคลมตรงนี้ได้
แต่ถ้าเล่นตั้งแต่สามคนขึ้นไปแล้วครับ
ถ้าสามคนขึ้นไปเล่นได้ครับ
ก็คืออีกเส้นทางนี้ก็คือเปิดได้
เปิดได้เลยครับผม อ่า เฮ้ย พี่ท็อปบอกว่าพี่ท็อปจั่วไปนิดหนึ่งใบ
ครับ
ชึบ เปิดใหม่
อ่ะเปิด
อ่า แล้วพี่ท็อปจั่วข้างบนนี้หนึ่งใบ โอเค
ตอนพี่นัทพี่นัทจั่วสองใบบ้างครับ
อ่า จั่วสองใบเลยนะครับ
ครับ
อ่า พี่ท็อปใช่ไหม พี่ท็อปบอกว่าพี่ท็อปใช้ สีแดงหนึ่งใบครับ
ครับ
อ่า
ไปไหนดีครับพี่ท็อป
พี่ท็อปไปนี่เลย
โอ้โหสุดยอดไปเลยพี่ท็อป
อ่า
อ่าผมขอจั่วสองใบเหมือนกันครับ
ได้ครับ อ่า ปึ๊บ หลังจากนั้น พี่ท็อปใช้สีฟ้าสองใบ
ครับ
อ่า ต่อเส้นทางต่อ
ไปไหนครับเที่ยวไหนดีครับพี่ท็อป
ไปนี่นี่นี่ลิงคอนลิงคอนไปไทม์สแควร์
โอ้สุดยอดไปเลยพี่ท็อป
อ่า เอาเลยครับ
ผมจั่วสองใบก่อน
จั่วสองใบก่อนใช่ไหมอ่า พี่ท็อปจั่วก่อนหนึ่งใบ ปั๊บ แล้วพี่ท็อปก็หยิบอีกหนึ่งใบแล้วกัน อ่า เปิดใหม่ อืม สีชมพู
วันเวลวันเวลครับ
อยากได้สีชมพูมากเลย อืม
อืม นัดจั่วอีกสองใบดีกว่า
จั่วอีกสองใบ โอ้โห สุดยอด อ่า เอ๊ะ พี่ท็อปต้องไปไหนนะ โอ้ พี่ท็อปต้องไปตรงนี้ โอเค พี่ท็อปบอกว่าจั่วการ์ดหนึ่งใบ ปั๊บ อ่า แล้วพี่ท็อปหยิบอันนี้หนึ่งใบ
ครับ
โอ้โห
เสียดายเลยครับ
เสียดายมากมาก
อ่า
เจอแบบนี้เสียดายมากเลย
ผมอยากแว้นรถบ้างอ่านี่นี่
เอาแหวนรถสีดำสามใบครับ โอ้โห ตรงไหนเนี่ย
บุกลินไปวอลสตรีทครับ
เฮ้ย บุ๊กลิงไปวอลสตรีท เฮ้ย พี่ท็อปบอกแว้นรถบ้าง อ่ะ พี่ท็อปอยากเดินทาง โอ๊ย พี่ท็อปอยากเดินทางจากวอลสตรีทไปไชน่าทาวน์
อืมสุดยอดไปเลยพี่ท็อป
อ่า
อันนี้
อ่ะ
ผมทิ้งสีลุ้งกับสีส้มครับ
ครับผม ไปไหนครับ
จากนี่วอลสตรีทไปโชโฮโซโฮบ้าง
โอ้โหไปโซบ้าง โอเค
มันเรียกโซโห
ฮะ
โซโห
โซโฮ
โซโห ทำไมชื่อจีนจีน
ได้นั้นเป็นหน้าคนจีน
อ่ะ รับแหวนบ้าง สีชมพูหนึ่งใบครับ
ครับ
อ่า
อืมผมทิ้งสีชมพูสี่ใบครับ
สี่ใบเลยเหรอครับ โอ้โห สุดยอด อ่า
อืม
อ่าไม่เป็นไรพี่ท็อปทิ้งสีแดงสามใบ
ครับ
ไปแว้นต่ออ่าแว้นจากกรีนวิช ไปเชลซีอ่าไปดูบอลไปดูบอล
อืมผมหยิบสองใบเลยพี่ท็อป
ได้ครับ เฮ้ย พี่ท็อปบอกว่าจั่วก่อนหนึ่งใบ โอ้ เฮ้ยโอ้โห lucky จั่วขออีกใบครับ
อืมพี่พี่นัทหยิบสีลุงครับ
ครับผมอ่ะอย่างเงี้ยพี่นัทหยิบสีรุ้งคือจบเลย
อืม
อ่า พี่ท็อปพี่ท็อปจั่วอ่า ไม่จั่วพี่ท็อปลงเลยดีกว่า
ครับ
ดีป่าวะ พี่ท็อปลงเลยอ่ะสีรุ้งหนึ่งใบสีฟ้าหนึ่งใบครับ
ครับ
อ่าพี่ท็อปลงสองใบ ติ๊งติ๊ง อ๋อ
พี่นัทครับพี่นัท สีเขียวครับสีเขียว
ครับผม อ๋อ โอเคพี่ท็อปตัดสินใจละพี่ท็อปจั่ว destination อ้าวรอบสุดท้ายแล้วเหรอโอ้โห
อ่ะ รอบสุด ครับ
เนี่ยครับเราต้องอย่าลืมดูนะครับว่าอย่างนี้อย่างเงี้ยคือรอบสุดท้ายแล้ว เพราะฉะนั้นรอบต่อไปเนี่ยพี่ท็อปจะไม่ได้เล่นแล้ว
ครับ
ถือว่าพี่ท็อปจะเล่นเป็นรอบสุดท้ายรอบนี้ อ่า คิดหนักเลย ไปอย่างนี้ก็ได้ครับอ่ะ พี่ท็อปทิ้งสีดำสองใบเป็นสีดำสองใบ
ครับ
อ่า เราไปตรงนี้ทำ
โอเค อ่ะก็จะจบเกม
อ่าไม่พี่นัทได้เล่นอีกรอบนึง
รอบสุดท้ายแล้วผมไม่
ใช่ได้เล่นอีกรอบนึงครับทุกคนจะได้เล่นอีกคนละรอบ
ปกติก็คือแต่ถ้าปกติก็คือต้องตัดจบเลยถูกไหมครับถึงพี่ท็อปก็เพราะผมเป็น
ถ้าถ้าเป็นเกมอื่นนะแต่ถ้าเกมเนี้ยคือทุกคนจะได้เล่นอีกคนละรอบ
ผมเนี่ยเล่น เล่นอีกคนละรอบ
ใช่ครับ
ผมเรียกว่าเสียใจในเสียใจ อ่ะไม่เป็นไร อ่ะผมทิ้งครับสองแดงครับสองแดง
ครับผม
เออ แต่ถ้าอ๋อมันนี้ทิ้งไม่ได้ผมสถานีไม่พอ ต้องทิ้งหนึ่งฟ้า
ครับผมโอเค
แล้วก็จบ
จบครับอ่าแล้วเราก็จะมานับคะแนนกันว่า คะแนนเนี่ยมีใครมีเท่าไหร่บ้างอ่ารอบนี้เราเล่นกันสองคนพี่นัทกับพี่ท็อปใช่ไหมก็จะเขียนชื่อก่อนเลยท็อป
ใช่ครับ
อ่า พี่นัท
อ่า
อ่าเรามาดู
ให้ให้ให้คนให้อ่าให้ทุกคนดูอ่าเนี่ยดู
เราก็จะมาดูกันว่าอ่า อ่ะ
อ่าเขียนชื่อข้างบนเนี่ย
เราก็จะมาดูกันว่าเขียนชื่อข้างบนตรงนี้เราก็จะมาดูกันว่าคะแนนเนี่ยนับยังไงบ้างอ่าเรามาดูกันเลยถ้าเส้นทางที่เป็นหนึ่งขบวนเนี่ยได้หนึ่งแต้มถ้าเส้นทางที่เป็นสองขบวนได้สองแต้ม สามขบวนได้สี่แต้มเจ็ดขบวนได้
สี่ขสี่ขบวนได้เจ็ดแต้ม
สี่ขบวนได้เจ็ดแต้มอ่ะมานับคะแนนกันก่อนอ่ะอย่างของพี่นัทตรงนี้ได้สี่คะแนน
อ่าสี่ครับ
สี่บวกสอง
เป็นหกครับ
เป็นหกครับหกบวกเจ็ดครับสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดแล้วโบนัสอีกหนึ่งยี่สิบสองครับ
สิบสาม อ่ายี่สิบสอง
อ่าของพี่นัทจะได้รถไฟยี่สิบสอง อ่าของพี่ท็อปบ้างหนึ่งสองสามสี่ห้าหกโบนัสอีกหนึ่งเป็นเจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าเอง เราได้สิบห้าคะแนนอ่ะเรามาดูเป้าหมายปลายทางกันว่าถึงไหมอ่ะ ของพี่นัทก่อนเลย ตรงไหนบ้างครับ
ใช้ ไชน่าทาวน์ถึง
อ่า
เซ็นทรัลพาร์คครับ
ไชน่าทาวน์อยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้อ่าถึงเซ็นทรัล
ไม่ถึงครับ
ไม่ถึงครับอ่าไม่ถึงนี้โดนลบแปดคะแนนครับ
ลบแปด อ่า
อ่า
แล้วก็บรุกลินครับถึงไทม์สแควร์ครับไม่ถึงเหมือนกัน
อ่า ไหนครับบรุกลินไหนครับ
บรุกลินนี่ครับ
อ่าไทม์สแควร์
นี่ครับไม่ถึง
โอ้โหไม่ถึง อ่าบรุกลินถึงไทม์สแควร์ไม่ถึงครับอ่าพี่นัทจะโดนลบทั้งหมดสิบหกคะแนน
อ่า เพราะงั้นตัวเกมนี้ก็ต้องดูเส้นทางดีๆ
อ่า ต้องดูเส้นทางดีๆอ่ะของพี่ท็อปครับจากไทม์สแควร์ to อะไรนะพี่ยินโซโห
โซโฮ
อ่าโซโหโซโห อ่าไทม์สแควร์ครับพี่ท็อปวิ่งวิ่งวิ่งปึ๊บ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 อ่าถึงโซโหพี่ท็อปจะได้หกคะแนน หลังจากนั้นครับ พี่ท็อปได้จาก Lincoln Center to Empire State Building อ่าปึ๊บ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 อ่าอยู่ไหนอยู่นี่
นี่อ่า
ฮะนี่พี่ท็อปดูผิดอ่ะเนี่ย
ได้เท่าไหร่ครับ
อ่าพี่ท็อปจะได้อีกสามคะแนนรวมแล้วได้เก้าคะแนนครับ
ครับ
อ่ามาดูตัว อ่าที่เป็นแลนด์มาร์คเขาเรียกว่าอ่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยว
ครับ
อย่างพี่นัทเนี่ยได้หนึ่งแต้มสองแต้มสามแต้มสี่แต้ม ห้าแต้ม หก พี่นัทได้หกคะแนนครับ
ครับ
อ่าของของพี่ท็อปหนึ่งแต้มสองแต้ม เนี่ยเห็นไหมเพราะมันคู่กัน
สามแต้ม
สามแต้มสี่แต้มห้าแต้มหกแต้ม
เจ็ดแต้ม
เจ็ดแต้มอ่าพี่ท็อปได้เจ็ดแต้ม เราก็จะมา scoring กันว่ารวมผลคะแนนกันว่าได้เท่าไหร่บ้างของพี่นัทรวมแล้ว
ได้สิบสองครับ
ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดลบสิบหกเหลืออยู่ทั้งหมดสิบสองคะแนนอ่าของพี่ท็อป สิบหกบวกสิบห้าเป็นสามสิบเอ็ดครับ
ครับ
อ่าอย่างเงี้ยพี่ท็อปก็จะชนะไป
เกมนี้พี่นะ ใช่เพราะงั้นก็อันเนี้ยมันก็สอนเกี่ยวกับเรื่องว่า
ครับผม อ่าต้อง อ่าคือสอนเรื่องการเดินทาง
ใช่เรา
และเป็นคิดคำนวณเส้นทางดีๆลำดับวางแผนดีๆ อ่าถ้า
ถ้า
อ่า
ถ้าสมมติคุณได้อ่าจุดมุ่งหมายมาแล้วคุณทำจุดมุ่งหมายนั้นไม่ได้
อ่า ใช่มันจะเป็นคะแนนที่เราลบเหมือนเรารับปากอะไรไปแล้วแล้วถ้าเกิดเราทำไม่ได้เนี่ย
มันก็ ใช่ครับ
มันก็จะเหมือนกับเป็น discredit เราหรืออะไรอย่างนี้อ่าเหมือนเราใช่ครับ
อันนี้เหมือนเราพานักท่องเที่ยวไปไม่ถึง
อ่าอย่างตัวอย่างเงี้ยของพี่นัทอ่ะพี่นัทตอนแรกเนี่ยพี่นัทแทนเลือกได้นะว่าพี่นัทจะเก็บไว้แค่ใบเดียวหรือจะเก็บไว้สองใบแต่เนี่ยดันพี่นัทดันเก็บไว้ทั้งสองใบเลยเพราะว่าด้วยความที่เล่นครั้งแรกด้วยแหละอ่ะแล้วก็
ใช่ ใช่ครับ
อ่าคำนวณอะไรต่างๆพลาดไปด้วยอ่าโอเคครับก็ คลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้เพราะว่าเราเล่นให้ดูหมดละอ่าถ้าเกิดว่าใครเล่นไม่ได้เนี่ยสามารถทักเข้ามาสอบถามได้
ใช่ ใช่ครับ
ครับผมก็ตัวเกมมีอยู่แค่นี้ไปแล้วครับอ่าฝากกดไลค์กดแชร์กด
สวัสดีครับ
subscribe ใน YouTube ให้ด้วย
ครับ
อ่า มี Facebook ด้วยนะอย่าลืมกดติดตาม See you เจอกัน
บ๊ายบายสวัสดีครับ